สวัสดีจ้าอยู่กับช่อง Changgrean channel วันนี้จะมาดูวิธีวาดเต่ากันนะครับวันนี้นะก็วาดคอไป ตามนี้เลยนะ นะเออแล้วก็ลบก่อนวาดผิดนี่ให้มันตรงตรงนิดนึงต่อไปวาดลายกระดองมีต้องมีลายด้วยเพื่อความสวยงามได้สมจริงด้วย เอ้ยวาดผิดเออไม่ต้องเอาแล้ว ต้องวาดคอโอ๊ยอุ้ยไม่พอ ลบก่อน อ่าทำให้ตัวเล็กลงก่อนเพราะว่าคอมันไม่พอ อ่าวาดคอ วาดผิดอ่าประมาณนี้เอาคอสั้นๆพอแล้วก็วาดขา ไปวาดท้องก่อนสิ วาดขานี่ นี่ แต่แล้วเต่าไม่ต้องมีหาง แล้วก็ทาสีไปเอาสีเขียว ตึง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 แล้วก็เอากระดองเป็นสีเหลืองตึง เอ้ยไม่ค่อยสวยเอาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมไม่แหละอืม ต่อไปเอาท้องก็ต้องเป็นสี เหลืองสิ แล้วก็เอาตัวเป็นสีเขียวปิ่งปิ่งปิ่ง โอเคเสร็จแล้วเต่าของเรา